ชั้นสองนี่ก็จะเป็นของใช้สมัยโบราณพี่น้องนี่ครับ นะ มันจะเป็นไส้เป็น กระด้งกระจอเป็นนี่ครับ บ่าวจุฬาเป็นกองเป็นโคกไม้ สมัยโบราณครับนี่ ตอนผมเป็นเด็กๆครับผมจำได้ผมเคยใช้ครับผมนี่ ของโบราณทั้งนั้นครับผม นี่คือชั้นสองของวัดพระธาตุเรืองรองครับผมนี่ ฮะ โอ้ตัวนี้ก็เป็นกล่องสมัยโบราณพี่น้องนี่นะนี่ เป็นหีบสมัยโบราณ อ่ะ เนี่ย โอ้มีให้เห็นครับผมเนี่ย เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมขึ้นมาบนพระธาตุเรืองรองครับผมเนี่ยดูดิ โอ้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอของโบราณนะ <laughs> ของโบราณครับผม นี่ นี่ครับ เยอะเลยครับผมนี่ เป็นที่สาวหล่อสาวไหมเป็นนี่ครับ เป็นกองโบราณ นี่ถ้าใครชอบของโบราณครับผมเนี่ยนะ มาดูได้ครับผมที่ วัดพระธาตุเรืองรองครับผมเนี่ยดูดินี่เครื่องดนตรีครับสมัยโบราณเลยครับเนี่ย นะเป็นแคน นะครับเป็นแคนเป็นโบสถ์นะนี่ ตัวนี้ก็เป็นอะไรนี่ โอ้เครื่องรีดผ้าสมัยโบราณ ตัวนี้เป็นระนาดครับผมเนี่ย ระนาด เป็นของใช้โบราณสมัย ผมเป็นเด็กๆเลยพี่น้องเนี่ย อายุ 5-6 ขวบผมเคยเจอครับผมเคยเห็นครับเห็นคนเฒ่าคนแก่เขาใช้กันเนี่ยอย่างเงี้ย ตัวนี้คือ ตัว ก็เรียกหิน บดเวลาเขาบดข้าวหรือทำแบบว่า ทำของหวานนะพี่น้องนี่ สมัยนี้หาดูไม่ได้แล้วครับผมเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องพิมพ์ดีดเนาะ สมัยโบราณเลยนี่ ตัวนี้ก็อีกแล้วครับผมหินบดโบราณ นาฬิกาเก่าๆ นะเป็นของเก่าของโบราณนะพี่น้อง มีให้ดูที่นี่ครับผมพระธาตุเรืองรองครับ ในจังหวัดศรีสะเกษครับผม ฝั่งทางนี้ครับก็จะเป็น โอ้เป็นของโบราณจริงครับนี่ ดูดิ นี่ครับ เอา นี่ครับเดี๋ยวมาดูนี้ก่อนดูให้ครบก่อนครับ โอ้มีของดูให้เยอะแยะเลยครับผม ที่อันนี้น่าจะเป็นไอ้เขาเรียกอะไรนะ กระแลงผูกง่วงผูกข้อยพี่น้องผูกข้อง่วงผูกข้อกล้วยป่ะนี่ ถ้าจำไม่ผิดนะนี่ กระโปรงนะกระแลงนะ ผูกกล้วย แฟนข้อกล้วยนะพี่น้อง เข้าได้ไหมโอ้เข้าได้อยู่ครับนี่ เดี๋ยวดูช่องนี้ก่อนครับ โอ้ตรงนี้จะเป็น ไอ้เครื่องรีดผ้าพี่น้องเตารีดพี่น้องนี่เตารีดสมัยเก่าครับผมที่ว่าใส่ถ่านพี่น้องเพิ่นเปิดแล้วเพิ่นเอาถ่านใส่เข้าไปเนาะ แล้วก็รีดผ้าพี่น้องนี่โอ้นี่ มีให้ดูที่นี่ครับผม พระธาตุเรืองรอง ตัวนี้เป็นหอยสัง เป็นหอยสมัยโบราณ หอยที่หาดูได้ยาก นะครับ ครับเอาเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนครับผม ขึ้นไปชั้นที่3นี่ครับ มา ไปดูให้หมดครับทุกชั้นเลย ได้มาแล้วก็ต้องดูให้หมดครับผมเนี่ย นานๆมาทีครับ ไม่ใช่นานๆมาทีหรอกพี่น้องเป็นครั้งแรกเลยที่ผมมาที่นี่ครับผม <laughs> ที่ขึ้นมาบนพระธาตุเรืองรองนะครับ อ้าวขึ้นมาชั้นที่3ครับ ดูครับว่ามีอะไรบ้าง ข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่ เอาออกไปดูระเบียงนะครับ มองมาข้างล่างมีอะไรบ้าง ชมบรรยากาศกว้างๆครับผมนี่ ชมวิวสวยๆรอบพระธาตุเรืองรองครับผม นี่ ดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ให้พี่น้องชมบรรยากาศวิวสวยๆครับ รอบพระธาตุ เรืองรองจังหวัดศรีสะเกษครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนี่ครับผม ขึ้นไปชั้นนี่ เอา ขึ้นไปข้างบนสูงสุดเลย ไปดูว่ามีอะไร เอา นี่ครับขึ้นมาสูงสุดแล้วครับผมนี่ ชั้นที่ 4นี่ครับ ชมวิวสวยๆรอบ พระธาตุเรืองรองครับผมนี่ เบิ่งพี่น้องคุณทุ่งนา บรรยากาศทุ่งนาครับผม ตอนนี้ก็เลี้ยวไปทางไหนก็เขียวชอุ่มไปหมดพี่น้อง ครับ เอา นกพิราบ เมื่อกี้เรามาจากโน้นครับผมมาจากศรีสะเกษเนาะนู่น ตัวเมืองศรีสะเกษทางโน้นครับผมนะ เอา เดี๋ยวเราจะลงไปครับผมมานี่ลงไปข้างล่างครับ ตรงนี้ก็จะมีคนเอาเหรียญมาวางไว้ครับผมนี่ สงสัยคงจะเป็นที่ว่าเดินขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะวางเหรียญไว้เนาะ เนี่ย เอาเราก็จะวางไว้เหมือนกันครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าเราเดินขึ้นมาถึงจุดสูงสุด นะ นี่ ครับ ตรงข้างบนนี่ก็จะเป็นรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับผมเนี่ย อ่ะ เราก็จะลงไปข้างล่างกัน พอแล้ว กอง ลองดูสักหน่อยครับผม <laughs> กองเพลครับ โอ้เสียงดีมากครับผม กองเพลครับ อันนี้ผมว่าเชิญตีฆ้องตามสบายเอา เราก็จะตีฆ้องแล้วครับผมเนี่ย วิธีการก่อไฟสมัยโบราณ อย่างนี้นะ อันนี้การก่อไฟแบบโบราณ อย่างนี้นะครับผมนี่ อันนี้คือเหล็ก เนี่ยตีหิน ตัวนี้คือ นกแร้ง นี่ หรือพญาแร้งนะพี่น้องนี่ โอ้ตัวใหญ่มากครับผมนี่ ข้าเป็นอีแร้งเนื้อตัวเหม็นคาว แต่ไม่เคยกินสัตว์ที่มีชีวิต กินแต่ของที่ตายแล้วเท่านั้น นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูก หัวเป็นหมานะ แต่ตัวเป็นคนครับ นี่ เรียกว่าสัตว์บางตัวมีใจสูงกว่ามนุษย์บางคน มนุษย์บางคนอาจจะมี ใจต่ำกว่าสัตว์ ตัวนี้ ตัวเป็นควาย แต่หน้าเป็นมนุษย์ เขาเรียกว่า ตัวเป็นคนใจเป็นสัตว์จัดว่าแย่ มีแน่ๆหาไม่ยากมากเหลือหลาย ใจเป็นคนตัวเป็นสัตว์มีมากมาย ท่านทั้งหลายดูแล้วคิด พินิจเทิน อะไรหลวงปู่ฟันปลอม นี่ครับการ ขอบารมีแม่นางกวัก